หืม ทำไมมันแจกยากจังวะ หืม ยังไง โอ้ยเสียดายเว้ย แตกหน่อยครับพี่น้อง รางวัลรวม สอง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเกม Butterfly Blossom นะคะหรือเกมดอกซากุระผีเสื้อก็เป็นเกมใหม่ของ พี จี Slot นะคะก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้อย่าลืมนะคะเพื่อนนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันก็เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยเนาะก็หวังว่าจะรอดนะคะเกมนี้ ก็จะมาเล่นด้วยทุนห้าร้อยบาทนะจ๊ะอ่ะตอนนี้เราก็มีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมนะคะใครอยากจะรับสูตรหรืออยากจะเข้ากลุ่มก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมิน ได้เลยนะเพื่อนนะมา เดี๋ยวเรานะจะกดเข้าไปในเกมดูมาดูกันว่ามันจะรอดไหมนะเกม Butterfly Blossom เด้อพี่น้องไป เกมนี้นะคะ scatter สามตัวขึ้นไปอาจจะเล่น bet สามสิบหมุนเลยนะคะ ก็จะเล่นง่ายๆเลยนะคะเขาก็ ถ้าเพื่อนๆยังงงกับรายการจ่ายเงินรางวัลก็ไปดูที่สามขีดเพื่อดูตารางการจ่ายเงินได้เพื่อนๆอ่ะได้มาแล้วเจ็ดบาทโอ้โหคุ้มเกิน bet สามสิบเดี๋ยวเจ็ดบาทดิฮะ อุ้ย scatter จะเข้าหรือเปล่าเออ ว้าวเรียบร้อยเพื่อนพี่น้องข้ามไป สุดยอด อือหือแปดหมุนฟรี อุ๊ย สวยยี่สิบสองบาท ยังไง สามสิบหกโอ้โห หืม ทำไมมันแจกยากจังวะ หืม ยังไง โอ้ยเสียดายเว้ย แตกหน่อยครับพี่น้อง รางวัลรวม สองร้อยสองบาท โอ้โหยัง ยังไม่ได้ทุนมากเลยเพิ่งได้ทุน ทุนคืนแล้วก็กำไรหกสิบบาทอ่ะเล่นเบ็ดห้าสิบดูนะคะอู้ อู้ อู้ตายแล้ว เอาดิเอาดิ เออ แจ่มว้าว หมื่นกว่าเลยเหรอ แจ่มว้าวไหมล่ะ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ก็ถือว่าแตกโหดจัดเลยท่านผู้ชมเป็นเกมใหม่ที่น่าเล่นมากนะคะก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะจ๊ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสองบาทนะคะ สุดยอดสุดยอด ลองเล่น bet ร้อยดูซิ bet ร้อยก็ จะเข้า free game เลยเหรอ เร็วไปหน่อยไหมอุ๊ย อืม รีบรีบ มาแปดหมุนฟรี มาดูซิว่ามันจะเข้า free game แล้วมันจะแตกโหดหรือเปล่านะ bet หนึ่งร้อยเนี่ยเฮ้ยโอ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยมันมานอยู่นะ มานอยู่นะ โอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนเกลือมากโอ้ โอ้ สวยนะ คูณสามสิบแล้ว อือสองพันห้า สวยนะ โอ้โห ดอกนี้ห้าพันหก ปฏิโทปฏิถังกระมังสักผาพี่น้องรางวัลก้อนโตโคตรโหด เหยียบสองหมื่น โอ้โห คักกว่าถูกลอตเตอรี่กับข้าวนี่แหละพี่น้อง เฮ้ย หาเกมที่ไหน ไม่ง่ายเท่าเกมนี้แล้วนะคะ แตกง่ายเกิน ต้องมาตามกันแล้วท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้าบาท มา อีกสองรอบสุดท้ายจะเป็นยังไง เออ ยังไง อือร้อยห้าสิบ สเปนสุดท้าย อืมเบาๆ อืม เบาๆ สุดยอด โอ้โหดอกบัว เออ สี่พันห้าโอ้โห สุดยอด เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ เดี๋ยว มาดูรางวัลรวมข้างหน้า กี่บาทวะเนี่ย โอ้โห สามหมื่น หนึ่งพันกว่าบาทนะคะ ก็โอเคท่านผู้ชมก็ถือว่า โหดอยู่นะคะ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ คือมันแตกดีเกิน เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย